สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกัน มากันที่ราศีอะไรแล้วจ๊ะ มาที่ราศีเมษนะคะ วันที่ 21 มีนาถึง 19 เมษาเป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทยค่ะ เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือ หน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวการดูดวงนี้ ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือ general reading โดยทั่วๆไปนะจ๊ะโอเคไหมตรงก็ดีใจด้วยถ้าไม่ตรงก็อย่าว่ากันมาอาจารย์วางพลังงานหลักไว้ให้คุณแล้ว เมื่อกี้คลิปมันหลุดไพ่ใบแรกของคุณเป็นสองไม้เท้าไพ่ของสองไม้เท้าคือคนที่อาจจะรออะไรบางอย่าง รอคนเก่า รอคนไกล รอคนที่จากไปนะคะ ใครคนหนึ่งอาจจะรอการพูดการคุย รอการเคลียร์ก็ได้ หรือรอการรอนั้นอาจจะเป็นรอเรื่องของการงาน การเงินรอเงินตกเบิก รอเงินที่จะเงินเดือนจะออก รอเงินก้อนโตก็ได้ รอผลผลิต กำไร รอกำไรที่อะไรที่คุณลงทุนลงแรงไป แล้วก็รอมันกลับมา อย่างเช่นตอนนี้อาจจะรอใครสักคนหนึ่งที่เขาเคยจากเราไปแล้ว รอให้กลับมาพูดคุย รอให้กลับมาเคลียร์ รอให้กลับมา เรียกว่ากลับมาพูดจากันสักนิดประมาณนั้นการเฝ้ารอ การรอนั้นจะสำเร็จไหมล่ะ อาจารย์มองว่ามันสำเร็จนะ รอสักนิดมันอาจจะสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีก็ได้นะคะ ในเดือนนี้ 16 ถึง 30 นะ มิยอไพ่ของคุณ 5 ใบอาจารย์วางมาให้แล้วค่ะ บางครั้งบางทีเหมือนกับคุณต้องการที่จะตัดสินใจอะไรให้เด็ดขาดหรือเด็ดเดี่ยว เพราะในความสัมพันธ์ที่ต้องอดทน มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับฝ่ายต่างฝ่ายต่างคิด คุณอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนมากๆ คุณอาจจะเป็นคนที่อยากได้อะไรแล้วมันไม่ได้ดั่งใจ ต้องการความชัดเจน ต้องการความชัดเจน ต้องการรู้ ต้องการพูด ต้องการคุย ต้องการเคลียร์ แต่ว่า คุณรออยู่แล้วมันไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไร ไม่ได้การเคลียร์ การพูดนั้นเลย เพียงแต่ได้แต่เฝ้ารอและอดทนรอ แต่คุณจะเป็นคนเข้มแข็งนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความเข้มแข็งอดทน เข้มแข็ง คุณอาจจะคุยกับ ราศีสิงห์ Strength ราศีสิงห์ ช่วงแห่งการปรับตัว อดทน อดกลั้น กับสิ่งต่างๆรอบตัว นะคะ เรื่องของให้ระวังเรื่องของการเงินด้วยการเงินอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังหมุนเข้าซ้ายเข้ามือซ้ายออกมือขวานะคะ แต่คุณอยากได้อะไรรออะไรอยู่จ๊ะรอคนที่ให้ความมั่นคงกับความรักได้ไหม เหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจไม่ตรงกับคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันไม่รู้ว่าจะไปทางไหนกันเพราะฉะนั้นอยากได้คุณอยากบางคนนะคะยังอยู่ในการวางแผนในบางคนนะ มีการวางแผนชีวิตร่วมกันบางคนได้ไปรื่นเริงไปร่วมฉลองหรือการที่คุณรอคอยนั้นมีใครบางคนกลับมาการกลับมานั้นเนี่ย สร้างความมั่นคงและว่าสร้างความมั่นใจให้กับคุณมีใครบางคนกลับมาการกลับมานั้นอาจจะทำให้คุณ มั่นคงกว่าเก่ามันชัดเจนกว่าเก่าประมาณนั้น มันได้ความรู้สึกที่ ไม่ตอนแรกไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันเราเป็นอะไรกันแต่ตอนนี้ชัดเจนกว่าเก่ามันมีสองลักษณะ บางคนจบเพื่อเริ่มต้นกันใหม่บางคนจบเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่บางคนจบแล้วกลับมาพูดจากันได้กลับมา ปรับความเข้าใจกลับมาเคลียร์ปัญหาที่มันค้างใจกันได้นะคะในบางคนนะในบางคน นะจ๊ะ คุณอาจจะคุยกับราศีกุมราศีมังกร ใช้สัญชาตญาณของตัวเองนำทางใช้สัญชาตญาณ คนที่คุณคุยอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะคะเป็นลักษณะของคนที่เป็นม่ายก็ได้มีความเข้มแข็งมีความ friendly ดูแลคนอื่นได้ดีมีความเก่งกาจในตัวเอง บางครั้งบางทีคุณอยู่ในอารมณ์ที่ อารมณ์ของคนที่เราเคยวิ่งตาม ความรู้สึกที่เคยวิ่งตามใครสักคนมันเหนื่อยบางคนอยากจะจบจากการวิ่งตามนี้บางคนอยากจะตัดสัมพันธ์ออกจากความรู้สึกของคุณจบแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปเลยในบางคนอยากจะยังไปต่อจบเพื่อยังอยากพูดอยากคุยหรือเคลียร์กันอยากต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนกว่าเดิม จะคุยจะเคลียร์จะพูดตกลงเจรจาประมาณนั้น คนที่คุณรักล่ะรู้สึกยังไง ไหนก็ดูสถานะของเขาสิคุณกับเขาค่อนข้างมีอีโก้นะมีทิศทางเป็นของตัวเองมีความคิดเป็นของตัวเองมีความแข็งกร้าวอย่าใช้ความแข็งกร้าวในการเคลียร์ปัญหาใดๆก็ตามนะคะ เขาเองเนี่ย ก็อยู่ในพื้นที่ของเขาคุณเองก็อาจจะเน่งอยู่ในพื้นที่ของคุณ มันมีทางที่เขาไม่เลือกทำ ไม่เลือกเดินไม่เลือกกระทำสร้างความชัดเจนไม่ได้ได้แต่ทำใจเขาอาจจะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวช่วงนี้เขาดูที่ผ่านมามันยากลำบาก รู้สึกเหนื่อยๆกับความสัมพันธ์นี้รู้สึกต้องทำใจ กับความสัมพันธ์นี้รู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่มัน ไม่มีความชัดเจนมันไม่มี บางคนอยากจะตัดสัมพันธ์แล้วเขาอาจจะอยากตัดสัมพันธ์กับคุณแล้วบางคนบล็อกบางคนบล็อกกันไปแล้วบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกโทรศัพท์คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ราศีธนู แต่ในความรู้สึกของเขาอ่ะยังอยากมีคุณอยู่นะแต่การที่อยากมีคุณอ่ะเขาไม่เลือกทำอะไรเลยเขาเลือกที่จะนิ่งเขาเลือกที่จะเฉยเขาไม่เลือกทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นเขาเลือกที่จะอยู่เงียบๆของเขาคนเดียวไม่พูดไม่จาไม่ตัดสินอะไรไม่เลือกทำอะไรสักอย่างเลือกที่จะทำใจอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเลือกที่จะอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะแต่ถามว่าเขาอยากมีคุณไหมเนี่ยปัญหาครั้งนี้ที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นความปัญหาของความหึงหวง เขาอาจจะหึงคุณก็ได้หรือคุณหึงเขาก็ได้นะมันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นปัญหา ซ้ำๆเดิมๆ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากและ คุณอาจจะไม่เลือกเขาคุณเป็นคนเข้าหาเยอะเขาเลยไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ มันทำให้เขารู้สึก ถึงความแข็งก้าวเขาบอกว่าคุณค่อนข้างจะเป็นคนแข็ง ไม่ยอมโอนอ่อนผ่อนตามกับอะไรเลยประมาณนั้นนะคะ The Empress ระวังใครที่คบกันในฐานะที่มีความลึกซึ้งด้วย ในการที่มีสถานะแห่งความลึกซึ้งระวังการตั้งครรภ์ด้วยระวังท้องถ้าเป็นผู้หญิงระวังท้องถ้าเป็นผู้ชายระวังไปทำท้อง มันมีการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์หรือ มันมีสองประเด็นต่างคนต่างอยู่นิ่งๆอยู่ในที่ของตัวเองไม่ง้อไม่พูดไม่เคลียร์นิ่งแล้วต่างคนต่างไปคนละทิศละทาง เขาอยู่ในพื้นที่ของเขาคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่คุณมี The Star การเริ่มต้นใหม่การเยียวยาการทำใจเขามี The Empress การเริ่มต้นใหม่กับ Temperance เพราะฉะนั้นเขาอาจจะโยกย้ายนะมีการโยกย้ายมีการเดินทางในบางคนนะคะ จริงๆความรักยังอยู่ตรงนี้นะ Two of Cups ความรักยังคงอยู่ ความรักยังมีอยู่แต่ความรักที่มีอยู่นั้นน่ะคุณอยากมีมันไหมอ่ะถ้าคุณอยากมีมันไว้ก็วาง ศักดิ์ศรีลง วางความถามว่าถ้าทักไปจะรู้สึกมันเสีย ศักดิ์ศรีไหมก็ไม่นะอาจารย์ว่าน่าจะไม่ลองดูเผื่อมันจะดีทักไปก่อนเพราะว่าความรักมันยังอยู่ตรงนี้ต่างคนต่างชอบกันต่างคนต่างรักกันแต่เข้าอกเข้าใจกันผิดหรือคิดไปคนละมุมมองประมาณนั้น อ่ะดูความสัมพันธ์นี้สิจะเป็นยังไงในอนาคต ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนได้ไหมใครมีครอบครัวแล้วคะหรือไปโฟกัสกับครอบครัวเป็นหลัก ความรักที่ The Wheel of Fortune ความรักที่มีความขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลาขัดแย้งกันตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆยันเรื่องใหญ่แต่ก็ยัง มีคนพยายาม control ความสัมพันธ์นี้ ถามว่าในความสัมพันธ์นี้เป็นไงอาจารย์ยังมองว่าคุณสองคนยังไปต่อได้ ยังไปต่อได้ เพราะว่าต่างคนต่างมองกันเป็นคนที่ให้ความสุขซึ่งกันและกันนะเป็นคนที่ยังสามารถ ยืนอยู่ตรงนี้แล้วมีความสุขได้แต่ว่า เผาความรุนแรงความขัดแย้งซึ่งขัดแย้งกันบางทีมันจุกจิกอะเขาเรียกเรื่องจุกจิกจู้จี้เรื่องเล็กๆน้อยๆยันเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นจักรวาลยังบอกว่าคุณสองคนยังสามารถที่จะกลับมา พูดคุยบางทีทะเลาะกันไปบางคนนะทะเลาะกันเดี๋ยวเลิกกันเดี๋ยวก็กลับมาบางคนทะเลาะกันงอนกันเดี๋ยวก็กลับมายังมีการกลับมาได้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าไพ่ของ Wheel of Fortune เป็นไพ่แห่งจักรวาลคือคุณสองคนเขาเรียกใบเหมื่อใบเมาประมาณนั้นแต่ว่าก็ยังไปกันได้ <coughs> รักกันทะเลาะกันแต่ก็ยังไปกันได้ประมาณนั้นเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็กลับเดี๋ยวก็กลับเดี๋ยวก็ไปอีกคนนึงจะเอาบางทีคุณก็เอาแต่ใจหรือบางทีเขาก็เอาแต่ใจต่างคนต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์นี้แต่ต่างคนต่างมองกันคือความรักอยู่ตรงนั้นฉันก็รักเธอเธอก็รักฉันมองกันว่าคุณคือความสุขของฉันคุณคือครอบครัวคุณคือสิ่งที่ฉันมีอยู่แล้วมีความสุขแต่อยู่แล้วมีความสุขถามทำไมต้องทะเลาะกันล่ะก็มันเหมือนเป็นการทะเลาะกันเพื่อกระตุ้นความสุขเหรอ <laughs> ใช่ป่ะใช่ป่ะประมาณนั้นป่ะมันมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะไพ่ของคุณอ่ะถึงบอกว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าทะเลาะกันก็ทำใจละกันเพราะว่าทะเลาะกันเดี๋ยวก็มาดีกันอยู่เดิมแหละนั่นน่ะอ่ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบให้คุณนะ ไพ่แนะนำบอกว่าอย่าลืมมองความสัมพันธ์ที่เก่าก่อนที่ผ่านมาอย่าทะเลาะกันให้มากเพราะการทะเลาะกันมันสร้างความเจ็บช้ำความปวดร้าว ความไม่เข้าใจอย่าน้อยใจในสิ่งที่ ยังไม่เกิดมีคนสักคนหนึ่งเจ้าชู้ใครเจ้าชู้บางคนทำในเรื่องซ้ำๆเดิมๆเจ้าชู้ก็จับได้แล้วจับได้ก็จับได้ว่ามันเจ้าชู้แล้วมันก็ไม่เคยเลิกครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามแต่เราก็น้อยใจว่าความรู้สึกของเราที่อาจจะเป็นไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าก็ได้นะไพ่สลับกันได้เพราะนั้นในความสัมพันธ์เนี้ยมันมองว่าเราจับได้บางคนจับได้ว่าเขาไปคุยกับคนอื่นก่อนเลิกกันทะเลาะกันพอกลับมาง้อกันก็ขอปรับเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองแล้วจะทำให้ดีขึ้นประมาณนั้นประมาณนั้นนะจ๊ะไพ่บอกว่าไพ่แนะนำว่า บางสิ่งบางอย่างที่มันคิดแล้วมันทำให้คุณปวดเวียนเรียเวียนก้าวก็ไม่ต้องไปคิดมาหรอก บางทีก็ปล่อยมันไปบ้างหลับตาข้างหนึ่งบ้าง อย่างความสัมพันธ์นี้มันจะทำให้มีความสุขได้คนเจ้าชู้ยังไงก็เจ้าชู้ค่ะคนเจ้าชู้เสือยังไงก็เป็นเสือมันไม่ทิ้งลายจะให้เสือกลายเป็นหมาได้ยังไง ใช่ป่ะจะให้เสือกลายเป็นหมาได้ยังไงคือเสือมันก็เป็นเสือแหละต่อให้คุณจับได้ก็จะมีคนมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์ผู้ชายเจ้าชู้อาจารย์ทำยังไงจะไปทำยังไงกับมันมันเจ้าชู้ต้องตัดไอ้นั่นทิ้งป่ะคือมันทำอะไรไม่ได้มันเจ้าชู้คือคนมันเป็นแบบนั้นวันไหนที่เขาเดินไม่ได้วันไหนที่เขาไม่มีใครเอานั่นแหละมันจะหยุดเจ้าชู้นะไม่ใช่วันนี้นะไม่ใช่ตอนนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณ ที่คุณคิดจะรักผู้ชายที่ละมุนรักผู้ชายที่เนี่ย Knight of Cup เป็นผู้ชายละมุนผู้ชายที่คนเข้าหาเยอะดูดีดู perfect ดูผู้ชายหรือผู้หญิงอบอุ่นถ้าเจอคนแบบนี้คุณชอบคนแบบนี้คุณก็ต้องรับนิสัยเขาให้ได้เพราะความละมุนของเขาไงคนนึงเข้าหาเยอะเพราะความพูดจาดีดูโปรไฟล์ดีดูเป็นคนดีดูอบอุ่นใครก็แย่งกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบผู้ชายแบบนี้คุณก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วยรับกับสภาพกับที่เขาเป็นเขาเจ้าชู้กับคุณ เขาเจ้าชู้กับคุณเขาก็ไปเจ้าชู้กับคนอื่นรับให้ได้กับผู้ชายถ้าคุณเลือกถ้าคุณจะคิดว่าคุณจะเลือกผู้ชายเจ้าชู้มาเป็นคู่ก็ต้องทำใจยอมรับด้วยนะจ๊ะหนูจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ